ไอ้คนเนี่ยถามจังเลย เมื่อไหร่จะพี่หนุ่มจะมีบ้านเดี่ยวทำเลนี้สักที ตอนนี้มาแล้วนะเดี๋ยวพี่หนุ่มเนี่ยจะถอดสูทรีวิวให้พวกเราเนี่ยได้ดูกันหน่อยเพราะอากาศลมดีเหลือเกินแต่ไม่ไหวร้อนเดี๋ยวพี่หนุ่มจะถอดสูทแล้วก็ รีวิวให้พวกเราดูกันเลย มา เดี๋ยวถอดกันตรงนี้เลยนะถอดสูทกันเลย นะครับ เดี๋ยวเราเรียกว่าถอดสูท รีวิวกัน โอเคนะครับ เดี๋ยวพี่หนุ่มพาพวกเราดูความน่าอยู่ของศุภาลัยวิว ลำลูกกาคลอง 5นะครับบึงคำพ้อยลุยกันเลยอ้าวหลังนี้เลยนะครับ หลังนี้เลย เป็นหลัง ริมด้วยนะ เป็นหลังริมด้วยนี่หลังริมตรงนี้เลยนะครับ หลังริมเนี่ยเหมาะกับใครเอ่ยเหมาะกับคนที่ชอบความเงียบสงบนะ ความเป็นส่วนตัวกลับมาบ้านแล้วเนี่ยไม่อยากจะยุ่งกับใครเนี่ย มาดูหลังริมเลย เป็นบ้านเดียวนะ อยู่ในทำเลของคลอง 5นะครับ แต่งรีโนเวทใหม่ๆเยี่ยมๆเลยนะเนาะประมาณนี้เลยนะครับอ้าวเพื่อความ รวดเร็ว เรามาเข้ามาข้างในกัน นี่มาดูพื้นที่จอดรถกันก่อน นี่พื้นที่จอดรถเนี่ยจอดเอากี่คันดีอะเอากี่คันดี นับได้เลย 2-3 คันน่าจะได้แบบสบายๆเลยนะ นี่นะครับ พื้นที่หลังริม พื้นที่ หลังคาขึ้นไว้แล้ว เสร็จเรียบร้อยนะครับ ยาวไปจนนู่นเลยนะครับ หลังคานะ ทิศเหนือเนาะหลังนี้ทิศเหนือ มาดูรอบบ้านกันดีกว่า นี่ พื้นที่รอบบ้านกันจะจอดจะประมาณนี้เลยปลูกหญ้าไว้กับเขียวๆเลย ท่านใดชอบปลูกผักปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกมะนาวนะอยากจะทำ กับข้าวกินเองทำได้ด้วยนะ เพราะเอาพื้นที่เราเยอะเลยนะ ศุภาลัยวิวมาต่อกันเลย เปิดดูความหน้าบ้านนิดนึงนะครับแบบ โชว์ความสวยหน่อยนะดูไฟนะสวยเลย โล่งโปร่งเลยทีเดียว ก่อนเข้าบ้านเดี๋ยวเราปาด ไปทางหน้าบ้านให้นิดนึงเดี๋ยวช่างภาพเข้ามาตรงนี้เสร็จแล้ว ดูหน้าบ้านให้หน่อย นี่เป็นบรรยากาศ หน้าบ้านของเรานะหลังนี้ ศุภาลัยวิวนะ ลำลูกกาคลอง 5บึงคำพ้อย คือตอนนี้มันค่อนข้างเจริญมากเพราะว่าทำเลมันเราสามารถที่จะเดินทางขึ้นทางด่วนเนี่ยสะดวกเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าลำลูกกาตอนนี้นะครับ ไม่ใช่ปริมณฑลแล้วนะครับลำลูกกา มันคือเมืองเมืองหนึ่งนะครับของจังหวัดปทุมธานีเลย ติดเขตกรุงเทพซึ่งต้องบอกได้เลยว่ามันเจริญมากๆเลยนะฮะลองมาดูหลังนี้กัน อันนี้คือสเปซ ของโถงนะครับ ของโถงหลังนี้นะ ดูกันเลย กว้างมาก กว้างมากเลือกเอาเลยว่าคุณอยากจะ เมเนจจัดการตกแต่งแบบไหน ตอนนี้เป็นบ้านแบบโล่งๆห้องน้ำอยู่ตรงนี้นี่ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ นะครับดูห้องน้ำแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปดู ครัวกัน ห้องน้ำก็จะอยู่ประมาณนั้น ครัวอยู่ฝั่งนี้บันไดอยู่ตรงนี้ ครัวนี่เป็นครัว ฝรั่ง <laughs> ไม่ใช่ครัวไอ้หนุ่มเด้อไม่ใช่ครัวไอ้หนุ่มเด้ออ่ะนี่ดูครัวฝรั่งสวยงามมากนะบิวเคาน์เตอร์ไว้เรียบร้อยแล้ว ฝานี่ก็จะเป็นลายไม้แล้วก็ภายในเห็นไหมครับ ปูกระเบื้องไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนาะ พร้อมเลย อ่าง คู่ อ่างคู่เลยนะฮะ อันนี้เป็นครัวฝรั่งนะเอาไว้แบบไม่ต้องซาดิส ในเรื่องของการทำอาหารแต่ท่านใดที่อยากจะผัดกะเพราใช่ไหม แกงส้มใช่ไหมอะไรโหดๆนะทำกับข้าวนะต้มน้ำปลาร้าต้มน้ำปลาร้าเด้อ นี่มาตรงนี้ <laughs> นี่เลยนี่ มาตรงนี้เลยใครอยากจะทำอาหารที่พี่หนุ่มบอกไว้นะครับมาจัดตรงนี้ได้เลยนะครับครัวไทยนะใครอยากจะทำครัวไทยเนี่ยนะพร้อมต่อเติมเลยนี่ โล่งโปร่งเลยนะครับประมาณนี้เลยนะ มาจัดการได้เลยอยากจะได้ ครัวไทยอ่ะเดี๋ยวไปดู ชั้นสองกันดีกว่าเดี๋ยวไปดูชั้นสองกันนะครับศุภาลัยวิวนะหลังริม อ่ะลองดูนี้ก่อนดีกว่าก่อนจะขึ้นชั้นสองเนี่ยนุ่มอยากให้เราดูบันไดใช่ไหมเป็นบันไดไม้นะเงาแวบเลย นะครับสวยมากๆเลยลายไม้เนี่ย ลายไม้บันไดสวยมากๆเลย เคลือบ แว็กแล้วเนี่ยโอ้โห สวยจริงๆเงาแวบเลยนะฮะ โอ้นานๆมาทีนึงนะฮะมาแล้วเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะชั้นสองชั้นสอง ศุภาลัยวิวชั้นสองเข้ามาห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้ห้องนอนใหญ่อยู่ ฝั่งนี้ นะครับแล้วก็ห้องนอนอีกหนึ่งห้องก็อยู่ตรงนี้แล้วก็มา ห้องนอนตรงนี้นะครับผมจะไปแบบเร็วๆเลยนะฮะศุภาลัยวิวเดี๋ยวเรามาดูกันมาดูห้องนอนใหญ่กันแบบจังๆหน่อยนึงนี่ ห้องนอนใหญ่ถูกใจคุณสาวๆแน่นอนหน้าบ้านหันไปทางทิศเหนือ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ไฮไลท์อยู่ตรงนี้นี่นี่นี่ ส่วนมากเนี่ยสาวๆจะชอบในห้องนี้เพราะว่าไว้ห้องแต่งตัวได้ไว้ทำสวยเนี่ย นี่นะฮะคุณจะอยู่แต่งตัว2 ชั่วโมงนะก็นั่งอยู่ในห้องนี้ได้เลยนะฮะเต็มที่เลยหรือจะทำเป็นตู้เสื้อผ้าเก็บของอ่ะ ได้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาจิตจบกันตรงนี้ดีกว่านี่เป็นบรรยากาศของ หลังนี้นะครับศุภาลัยวิวเนาะศุภาลัยวิวลำลูกกา คลอง 5นะครับอยู่ในทำเลของถนนบึงคำพร้อยนะครับสะดวกมากๆในเรื่องของการเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับแล้วก็เป็นเมืองของ ลำลูกกาเลยนะครับเราเรียกว่าเมืองลำลูกกาแล้วฮะไม่ใช่ปริมณฑลแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ลำลูกกานะใครที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวเนาะที่เป็นบ้านแบรนด์นะครับบ้านแบรนด์หลังนี้ก็เป็นของศุภาลัยนะครับศุภาลัยวิวนะครับเป็นบ้านขนาด50 ตารางวา3ห้องนอนแล้วก็2ห้องน้ำจอดรถได้หลายคันเลยนะครับสนใจก็ติดต่อกับพี่หนุ่มได้โดยตรงเลยนะครับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ